ข้อความที่เขาอยากบอกคุณตอนนี้คืออะไร ขอให้พี่ไพ่จงให้คำตอบด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของผู้ที่เข้ามาชมคลิปครั้งนี้ โปรดจงเปิดทางและสื่อสารให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ ว้าว ตอนนี้นะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ ก็คือ เขา เขาอยาก เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาอยากที่จะกลับมาหาคุณนะคะ อยากจะนำความรักความสุขมามอบให้แก่คุณนะคะ แต่ตัวเขาเองอาจจะกำลังพบเจอกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง ที่เขามีความรู้สึกว่าเขายังไม่สามารถที่จะมาพบเจอคุณได้ เขายังไม่สามารถที่จะนำความสุขมามอบให้แก่คุณณตอนนี้ได้นะคะ สิ่งที่เขาต้องการทำณตอนนี้นะคะ ก็คือเขาอยากที่จะทำตัวเองให้มีความมั่นคงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เขากำลังจะบอกคุณว่า เขา เขาอยากที่จะเติบโต อยากที่จะพัฒนาให้มีสิ่งที่แบบมันเป็นความ มันเป็นความมั่นคงนะคะ ในชีวิตของเขาให้มากที่สุดนะคะ เพราะ เพราะว่าตัวเขาคือเขาเชื่อมั่นว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ เป็นคนที่แบบเหมือนกับจักรวาลจัดสรรมาให้ได้พบเจอกันเป็นพรหมลิขิตนะคะ แล้วก็ณตอนนี้คือเขาคาดหวังว่าหากตัวเขาเองอะค่ะ สามารถที่จะทำตัวเองให้สำเร็จบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ เขาก็จะมีโอกาสได้วนเวียนกลับมาเจอกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เขาบอกกับคุณนะคะว่าเขารู้สึก รักและคิดถึงคุณมากนะคะ ณ ตอนนี้คือหากตัวเขาสามารถที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จได้นะคะ เขาก็จะกลับมาหาคุณนะคะ อยากที่จะนำความรัก ความสุขมามอบให้แก่คุณนะคะ เขาคาดหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้พบเจอกัน จะได้มีความสุขอยู่ด้วยกันนะคะ ขอให้คุณ ได้ สมหวังในความรักร่วมกับเขาคนนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีมากๆนะคะ